ตัวนี้เนี่ยก็จะท็อปกว่า Sport Premium นะครับนั่นก็คือจะเป็นตัวหลังคาดำจะเพิ่มคำว่า Black Roof ตามท้ายขึ้นมานะครับคันนี้มีบัตรเติมน้ำมันให้ ห้าพัน บาท แล้วก็ถ้าเกิดออกรถการในเดือนนี้ ซื้อประกันเข้าศูนย์ให้ สอง ปี ก็จะมีกล้องหน้ารถของโตโยต้าแท้ หนึ่ง ตัวที่สามารถบันทึกได้ และก็จะมีกล้องหลังที่สามารถบันทึกได้นะครับโปรโมชั่นสิงหาคมนี้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ออกรถ แปดสิบแปด บาท รับฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาท และประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนด้วยนะฮะผมอั๋นนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะ คลิปนี้เอาใจคนอยากได้รถอีโก้คาร์แต่ผ่อนไม่เกิน เก้าพัน บาทนะครับ ขอเน้นย้ำก่อนว่าใน rate ประมาณนี้หลายคนอาจจะมองว่ามันสูงเกินไป หรือว่าแพงจนเกินไป แต่สิ่งที่เราจะได้กับการผ่อนรถเดือนละ แปดพัน นั่นก็คือจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปหายากมากๆสำหรับตอนนี้ คือเนื่องด้วยจากสภาพเนี่ยกับตัวปีเนี่ยมันใหม่มากนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยอ่านว่าสำหรับ rate ผ่อนอยู่ในเดือนละ แปดพัน และได้สำหรับตัวรถเก๋งอีโก้คาร์รุ่นนี้อ่านว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมมาก และสำหรับคุณลูกค้าผ่อนไหวอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ตัวนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะฮะ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium Black Roof ตัวท็อปสุดนะครับ รถยาริสเนี่ยถ้าเกิดมันจะเป็น เอ ที หรือว่าตัวที่เป็น ห้า ประตูเนี่ยมีสีขาวมุกต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะ ต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดอย่างตัวนี้เนี่ยก็จะท็อปกว่า Sport Premium นะครับ นั่นก็คือจะเป็นตัวหลังคาดำจะเพิ่มคำว่า Black Roof ตามท้ายขึ้นมานะครับสำหรับตัวโลโก้เนี่ยเราสังเกตได้เลยมันจะเป็นอะคริลิกหรือว่าตัวโลโก้แก้วนะครับ แล้วก็ไฟหน้ารวมถึงตัดหมอกทุกอย่างก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้ว ส่วนในเรื่องของกันชนด้านหน้าเนี่ย มันจะมีการตัดด้วยเป็นสีดำนะครับ ปนกับตัวสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือจะเป็นตัวสีขาวมุกนะครับ สวยมากนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโฉมที่เรามียอดจำหน่ายในแต่ละเดือนที่ออกตลอดนะครับ อาจจะเดือนหนึ่งคัน สี่ห้า คันนะครับ หรือว่าอาจจะ สามสี่ คัน แต่ยังไงทุกเดือนก็ต้องมีตลอดทั้งตัวรองท็อปและก็ตัวท็อป แต่ถ้าเกิดเอาการถามหาเนี่ยหรือสิ่งที่คุณลูกค้าส่วนใหญ่อยากจะได้กันก็คือจะเล่นกันในเรื่องตัวออปชั่น นั่นก็คือหมายความว่าเป็นตัวท็อปแบบนี้มันโดดเด่นและก็ไม่เหมือนใครมากกว่านะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยนะฮะ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ถ้าเกิด หนึ่งจุดห้า เนี่ยจะเป็น สอง เอ็น อาร์ แต่ถ้าเกิด หนึ่งจุดสอง เนี่ยจะเป็น สาม เอ็น อาร์ นะครับ วี วี ที ไอ ไอ อี เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ เครื่องเดิมนะฮะ ไม่มีการปรับแต่งหรือว่าจูนอะไรเพิ่มเข้ามาทั้งสิ้นแม้แต่อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะ รับประกันโครงสร้าง หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอีกอย่างนะครับในช่วงต้นคลิปอันลืมมีการบอกไปนั่นก็คือคันนี้มีบัตรเติมน้ำมันให้ ห้าพัน บาท แล้วก็ถ้าเกิดออกรถการในเดือนนี้ ซื้อประกันเข้าศูนย์ให้ สอง ปีนะครับสำหรับตรงนี้ก็สามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ เดิมๆหมดเลยครับ ไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวสำหรับตัวน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงไม่มีการเปลี่ยนนะฮะรถมันเป็น standard มาอยู่ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว อย่างของพวกนี้บางทีก็ต้องให้เครดิตเจ้าของเก่านะครับเขามีการดูแลรักษาตัวรถมาได้แบบดีมากๆ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราดูในปัจจุบันตอนนี้เท่ากับว่าอายุตัวรถ สี่ ปี การใช้งานก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือสำหรับอย่างสภาพที่เราดูเนี่ยด้านนอกมันอาจจะใหม่เพราะว่ามีการลงการล้าง แต่ตรงนี้เนี่ยมันต้องมีพื้นฐานมาดีอยู่แล้วถึงจะออกมาใหม่ถึงขนาดนี้นะครับ แบตเตอรี่สำหรับตัว จี เอส มีการเปลี่ยนใหม่นะฮะ แล้วก็กรองอากาศทุกอย่างมีการเช็คทำความสะอาดให้หมดแล้วเรียบร้อย น้ำมันเครื่องเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัวสังเคราะห์ร้อยให้นะครับ แล้วก็สำหรับการตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรพวกนี้อันจัดการให้หมดก่อนส่งมอบ ถ้าเกิดอย่างตัวท็อปขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของระบบไฟฟ้ามันจะมีอะไรที่เยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเดี๋ยวจะมาไล่ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะฮะ สีด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับ รถคันนี้มีการเก็บสีไหมมี แต่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ เป็นแค่บางจุดเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในตำแหน่งของด้านข้างนะครับ แล้วก็แก้มด้านซ้ายด้านขวา ประมาณสัก สามถึงสี่ จุดแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่มีการกินเนื้อสีด้วยจะเป็นแค่รอยถลอกอย่างเดียว ส่วนตัวล้อเนี่ยจะเป็นลายสี two-tone แบบนี้ฮะ อันนี้จะเป็นตัวขอบ สิบห้า ยางที่ใส่อยู่ตอนนี้ สี่ เส้นจะเป็นตัวยางดันลอปนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ดอกก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับ ใช้งานได้อีกหลายปีเลย แต่ในเรื่องของรถอีโคคาร์เนี่ย ถ้าเกิดเราดูกันมาอย่างหลายรุ่นหลายรุ่นหลายรุ่น มันจะเป็นตัวหน้าดิสหลังดำนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างจะมีการตัดด้วยสีดำเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะ ไล่ขึ้นมาตั้งแต่เสา เอ เลย พวกนี้ก็จะเริ่มมีการทำสีดำมาแล้วนะครับ แล้วก็หลังคาทั้งบานเลยยาวไปจนถึงตัวสปอยเลอร์ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะฮะ ยาริสเนี่ยหลังคามันจะไม่ได้นูนเรียบนะครับ หรือว่าไม่ไม่ไม่มีในส่วนตัวการเว้า มันจะมีในส่วนตัวการเว้าเหมือนกับ วีออส ซึ่งมันจะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดเรามองในตำแหน่งที่หันยืนเนี่ยน่าจะเห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเป็นแบบไหนนะ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวจริงเนี่ย ถ้าเกิดเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ ไม่ใช่มีอะไรตกลงมาใส่ หรือว่าไม่ได้มีรอยจากการเกิดอุบัติเหตุอะไรทั้งสิ้น มันเป็นมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เบ้ารองมือกับตัวมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียม ฟิล์มเนี่ยถ้าเกิดเป็น Sport Premium Black Roof จะคุมมาในโทนสีดำมาเลย ไม่ได้เป็นตัวฟิล์มใสเหมือนกับตัว Entry หรือว่าตัว Sport นะฮะ คราวนี้แดนให้ดูตัวภายในนะครับ ออปชั่นเนี่ยถือว่าไม่ต้องเล่นอะไรให้ดูเยอะ แค่พูดอย่างเดียวก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับ เพราะว่าเรา confirm ได้เลยว่าทุกอย่างมันใช้งานได้ตามปกติจริงๆ สำหรับตัว Yaris Sport Premium Black Roof เนี่ย ถ้าเกิดเอาแบบของแท้เลย ยาริสนี่ต้องบอกก่อนว่าระบบความปลอดภัยดีมากนะครับ แอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด เจ็ด ใบ แล้วก็จะมีกล้องหน้ารถของโตโยต้าแท้หนึ่งตัวที่สามารถบันทึกได้ และก็จะมีกล้องหลังที่สามารถบันทึกได้นะครับ ตัวจอทัชสกรีนจะมีการเชื่อมต่อ สาม อย่างเหมือนกับรถโตโยต้าปกติทั่วไป นั่นก็คือจะเป็น Android Auto Apple CarPlay แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ ส่วนระบบปรับอากาศก็จะให้มาเป็นแบบออโต้พร้อมกับตัวเลขแบบอนาล็อกนะครับ และก็ตัวเกียร์นี่ก็จะมีเป็น ส่วนของตัวเกียร์ low มาให้นะครับ ไว้พอเวลาขึ้นคงขึ้นเขาออกต่างจังหวัดนู่นนั่นนี่นะครับ ระบบ For Me Home ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน คือมันจะกันรถออกนอกเลน แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงตัวกระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วย ขึ้นอยู่กับในระยะนะครับ แล้วก็กะไม่ให้มันออกจากเส้นเลนที่มันได้มีเซ็นเซอร์ในการจับไว้อยู่แบบนี้นะครับ ส่วนเบาะก็จะให้มาเป็นเบาะหนังนะฮะ ทั้งตอนหน้าแล้วก็ตัวตอนหลังนะครับ จะเดินด้วยด้ายสีน้ำเงิน แบบนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันแค่อย่างเดียวก็คือ จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีก สอง รุ่นสำหรับตัวโฉมนี้ หนึ่ง นั่นก็คือจะเป็นตัวครบรอบ หกสิบ ปีของโตโยต้าเบาะจะเป็นหนังสีน้ำตาล แต่ถ้าเกิดยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่มากกว่าครบรอบ หกสิบ ปี นั่นคือจะเป็น X Herbal ตัวนั้นจะเป็นเบาะหนังสีออกแดงๆนะครับ คราวนี้ในด้านท้ายนะครับ โคมไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ ในแต่ละศูนย์เนี่ยมันจะมีการติดโลโก้มาไม่ได้เหมือนกันนะครับ อย่างแบบนี้ก็จะเป็นของศูนย์ไหนไม่แน่ใจนะ อันนี้คุณลูกค้าลองดูเอาก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวสเกิร์ตรอบคัน เสาอากาศก็จะเป็นแบบ shark fin คือมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดคันไหนเป็นรถบ้าน เราก็จะบอกว่าเป็นรถบ้าน ถ้าเกิดคันไหนเราได้มาแบบเป็นการประมูล เราก็จะบอกว่าเป็นรถประมูล กล้องมองหลังมีนะครับ แล้วก็ตัวกล้องบันทึกหลังตรงนี้มันก็จะแยกออกมาอีกเซตหนึ่ง มันจะคนละอย่างกันนะ เพราะนั่นอันก็จะบอกอย่างชัดเจนตลอดว่านี่คือกล้องมองหลังนะครับ อันนี้คือตัวกล้องบันทึกมองหลังนะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เสาท้ายเดิมนะฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยเว้นระยะช่องไฟสวยงามนะครับ รถไม่มีโดนชนตูดมาแน่นอน คือถ้าเกิดอย่างตัวเนี้ยอันว่ามันเป็นอีกตัวที่ รูปลักษณ์หน้าตาดูดีและก็สปอร์ตนะครับสำหรับอย่างใครที่กำลังหายาริสอยู่มันอาจจะเอื้อมกับราคาตัวใหม่ไม่ค่อยไหว หรือว่าสู้ไม่ค่อยได้ ไม่เป็นไรสำหรับยาริสตัวโฉมนี้อันยังกล้า confirm แล้วก็ยังกล้าพูดอยู่ ยังยอดฮิตและก็ยังฮิตไปอีกหลายปีนะครับ กับตัวระบบดีๆแบบนี้นะฮะมันจะอยู่กันในรถตัวท็อป ซึ่งถ้าเกิดเราไปออกมือหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักเจ็ดแสนกว่า เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดยังเราเทียบมือสองกันในปัจจุบันเนี่ยราคามันลงมาแล้ว พอราคามันลงมาแล้วแบบนี้ปุ๊บ ถ้าเกิดเราเทียบจะซื้อนั่นก็คือต้องเป็นตัวพิเศษแล้วก็ตัวท็อปแบบนี้ มันน่าซื้อมากกว่าตัว Entry กับตัวธรรมดาถูกต้องใช่ไหมครับ คันนี้นะ อันจัดโปรโมชั่นให้อย่างเดียวไม่พอ อันขายในราคาถูกด้วย ปี สองพันยี่สิบ เอาไปในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน ตลอดสัญญา ทุกไฟแนนซ์ของในประเทศเราตอนนี้ ตัวนี้ได้ยอดจัดสูงนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างสมมติว่าผ่อน แปดพัน ไหวไม่ต้องดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอเพียงมีอาชีพตรวจสอบได้มีรายได้ชัดเจน แต่อันให้แบบนี้ด้วยเอาบัตรเติมน้ำมันไป ห้าพัน บาท และอันจะซื้อประกันเข้าศูนย์ให้อีก สอง ปี warranty ศูนย์เนี่ยมันหมดไปแล้ว แต่ตรงนี้ถ้าเกิดอยากได้เข้าซ่อมศูนย์ อันซื้อเพิ่มให้อีก สอง ปี เข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ อยู่พิษณุโลกก็เข้าศูนย์โตโยต้าพิษณุโลก อยู่สุโขทัยก็เข้าศูนย์โตโยต้าสุโขทัย เพราะฉะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ยอันสามารถอนุมัติให้ได้ทันที ถ้าเกิดออกรถกับอันในเดือนนี้ เป็นยาริส หนึ่งจุดสอง Sport Premium Black Roof คันนี้ สนใจนะฮะ โทรติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ อันมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน อันมีจัดส่งรถถึงหน้าบ้าน เพราะนั้นครับคุณลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยแห่งนี้ สามารถออกยาริส Sport Premium Black Roof ได้ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ หรือไม่งั้นก็ add ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้มาตอนนี้ได้เลยนะครับ หายากมีคันเดียว ใครจองใครจัดใครเริ่มก่อน มีสิทธิ์ได้เป็นเจ้าของก่อน โทรติดต่อมาได้ตอนนี้เลยนะครับ